รื่องกันนี้บ้างค่ะ เรื่องของนางเอกมากความสามารถนะคะพิงกี้สาวิกากันดีกว่านะคะนอกจากเธอเนี่ยจะเล่นละครเก่งแล้ว
ค่ะ อา
ไลฟ์ขายของก็เก่งแล้วอีกเรื่องนึงเนี่ยหลายคนจำได้เลยคือร้องเพลงเก่งนั่นเอง
โอ้โฮ อืมใช่ ๆนางเสียง
ค่ะ
อยากจะเห็นจริงๆผลงานของเธอร้องเพลงมีบ้างหรือเปล่าจ๊ะเพราะเธอเนี่ยเคยทำผลงานเพลงมาแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมถ้าจะให้พิงกี้นะกลับมาทำซิงเกิลจริงจังเนี่ยนะสาวพิงกี้นะบอกเลยว่าโอ้ยน่าสนใจมากเลยค่ะเพราะว่าคนเนี่ยเรียกร้องมาเยอะมากๆเลยเป็นสิ่งที่คิดถึงมากๆแน่นอนค่ะว่าใครที่คิดถึงเสียงเพราะๆของเธอนะบอกเลยว่ารอไม่นานจ้ะเพราะว่าเจ้าตัวคอนเฟิร์มแล้วกับบันเทิงไทยรัฐเลยฮะบอกว่าพี่คะพิงกี้เนี่ยพร้อมมากแล้วก็วางแผนแล้วด้วยนะว่าทีมโปรดิวเซอร์คนไหนเนี่ยสนใจติดต่อเธอมาได้เลยค่ะ
ดี ค่ะ อา อา เออ
welcome เลยค่ะและเมื่อเราถามว่าการกลับมาร้องเพลงเนี่ยของพิงกี้จะมาแนวไหนดีพิงกี้โอ้พิงกี้เนี่ยบอกกับแฟนไทยรัฐนะคะโหวตมาเลยค่ะพี่
เออ ๆนั่นสิ เออ
เชียร์มาเลยมาค่ะพี่จะทำตาม request ของแฟนๆบันเทิงไทยรัฐแน่นอนค่ะ
อืม
มีคน request มาเยอะมากๆว่าอยากเห็นพิงกี้ทำเพลงหรือว่าไม่ก็ไม่ก็ cover เพลงอะค่ะจริงๆมันคือ plan แล้วล่ะตอนนี้ก็คือ plan plan หนึ่งว่ากำลังอยากทำอยู่น่าจะ beat beat มันอยู่เออ request มาซีแฟนๆไทยรัฐอะบอกมาซีว่าถ้าจะทำเพลงอยากเห็นแนวไหน
แฟนไทยรัฐก็จะบอกว่าหมอลำ
เออเออเอาดิเอาสิเอาสิเอาสิทำตามคอมเมนต์ใครบอกอะไรฉันจะทำตามคนนั้นเออได้ได้ทุกแนวลูกทุ่งนี้อาจจะยากนิดนึงต้องฝึกนิดนึง
ถามว่าเคยไหม
เคย
เออเอาสิ
เฮ้ยปังอยู่นะ
ตามใจแฟนคลับด้วยที่จะบอกว่าดิฉันเป็น
เออ
เอฟ ซี คุณพิงกี้ตั้งแต่อัลบั้มแรกๆ
โอ้โ
เอ
เป็นเทป
ห
อ ๆ ๆ
คาสเซ็ตบักบันจี้
ใช
นี
เออ่
่ ๆ ๆ นี่อยากเห็น
กอแล้วกออีกหมุนแช่ตู้เย็นหมุนแช่ตู้เย็น
เออ
<laughs> เทปยานนะสมัยนั้นน่ะ
เอาดินสอมาหมุนนะนะเออนะก็เกิดมานานเหมือนกันนะไทยเชอรี่นะ
ใช่เออ เฮ้ย
ก็เกิด
เออ
แรง
มาพร้อมคุณอะ
เออค่ะอาคุณผู้ชมคะส่วนเรื่องไลฟ์ขายของพิงกี้เธอบอกว่าของพิงกี้นะลงตัวดีนะเพราะว่าร้านไหนเนี่ยจะมีดราม่าก็ให้เขามีดราม่าไปส่วนร้านพิงกี้บอกเลยว่าไม่หวั่นค่ะเพราะว่ามั่นใจทุกขั้นตอนมีระบบที่ดีมากๆส่วนการนั่งขายของนานๆหลายชั่วโมงเธอก็ยอมรับนะว่าได้
อา จ้ะ
skill ใหม่ๆค่ะคือการรับมือสดๆเลยกับเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดที่มาคอมเมนต์แต่วิธีของเธอจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังค่ะ
ไอ้เรื่องคอมเมนต์เนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ negative ขึ้นมาหรือว่าแง่ลบอะค่ะเรา control ยังไง control ด้วยความความสนุกแล้ว control ด้วยความเมตตาค่ะอย่างใครเรียกเราว่าป้า <laughs> มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบมีคำแบบสบถบ้างแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะขอบคุณค่ะ I love you แต่อันนี้ไม่ได้ประชดเขานะออกมาจากใจจริงแต่ว่าเป็นการใจจริงที่แบบว่าอยากให้เขารู้ว่าต่อให้คุณจะพูด negative กับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบดีกับเขา
<laughs> โอ้
โอ้โฮน่ารักอะ
สุดยอดนะ วิธีในการแก้ปัญหาพวกเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยเวลาเขาพิมพ์อะไรไปอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วมันมีคนแบบว่าโมโหตอบกลับมาเนี่ยเขาจะได้ใจ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นพิงกี้ทำถูกแล้ว
ใช่
นิ่งๆซะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
เอ
เออ
เออ
อก็ได้ใจไปอีก ก็มีคนเข้ามาติดตามเยอะขึ้นไปอีก
ค่ะ ใช่ ไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาดูก็ถือว่าเพิ่มยอดแล้วกันนะคะ
ถูก
เออถูก
เออ
ต้อง
ต้อง
คุณผู้ชมค่ะ